เอา
ตอนนี้เราอยู่กับการเดินทางสารคดีการเดินทางไปบ้านเฟรม อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไม่อีกแล้ว
เอาเฟรม แนะนำเฮียนมีหยังแหน่
ผมจะไปบ้านคุณคุณมีอะไรให้ผมกินบ้างครับ
บ้านของผมแล้วครับ มีทุกอย่างครับ หมูเป็ดไก่ อยากกินอะไรเลือก
กินหมู เสียหมูแท้แม่การเดินทางของเราในวันนี้นะครับ
เธอนั้นคงอยากรู้